ด้วยเมตตาธรรมธรรมปริอันศักดิ์สิทธิ์ท่านพระอาจารย์ไพโรจน์ จันทวังโส ได้อธิษฐานจุดเทียนชัยเปิดแสงสว่างให้เกิดแสงญาณุภาพเป็นมหาบารมีในมณฑลพิธี ด้วยพุทธังพระอรหังบังเกิดเปิดโลกเปิดด้วยนะโมพุทธายะ ธัมมังพระอรหังบังเกิดเปิดโลกเปิดด้วยนะโมพุทธายะ สังฆังพระอรหังบังเกิดเปิดโลกเปิดด้วยนะโมพุทธายะพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิประสิทธิเม ด้วยเถิน ด้วยพุทธังชัยมังครังธัมมังชัยมังครังสังฆังชัยมังครังอิติปิโสวิเศษเสอิอิเสเสพุทธมาเนอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธสิติอิ ด้วยพุทธบูชามหาเตชะวันโตธรรมบูชามหาปัญญวันโน สังฆบูชามหาโภควะโหติโรกนาถัง อภิปูชยา มิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัส สะ สารชังสเส นังสพันธุงนาริทัง ปริตา ยุภโวสัทธาระ คตุ ติ ปริตวนะเม ตังปะเมตาภะพันตาอวิคิตจิตตา ปริตังภะนัน ตุ สักขีกาเมจะรูเปคีริสิ ธารตเตจันตะ ริเค วิมัง เน ที่เประเท จักขเมตรุณะขหเนเคหวัตุง ทิเข เต ภูมาจยันตุเดวาชาราธรวิสเม ยะขคันทัพพานัง คา ติทันตาสันติเกยังมุนีระวะตรังปาทโวเมสุนันตุ ธรรมสวนการโรอายัมปทันตาธรรมสาวนการโรอายัมปทันตาธรรมสา วนการโร อายัมปทัน ตา บรมครูปีพาทสาธุการ สาธุอุกาสะอุกาสะข้าพระเจ้ากราบลิวัดวัตราพร้อมด้วยท่านพระอาจารย์ไพโรจน์จันทวังโส พร้อมด้วยคณะศิษยาจานุศิษย์ จะขอน้อมอัญเชิญเทพประยดาเจ้าสิงสถิตอยู่ในช่องชะตามาขจรสวรรค์ อยู่ในกามภพจังหวัดวงเทพประยดาเจ้าดำรงอยู่ในรูปภพ อยู่ในห้องมหันมรณกสิงโขนเขตละขุนเขา เทพประยดาเจ้าที่อยู่เนืองแน่นในอากาศอยู่ในวิมานมาตรัตรมนเทียนทองเทพประยดาเจ้าที่อาศัยอยู่ในราชรถแก้วและเรือนหลวง เทพประยดาเจ้าทั้งปวงที่อยู่ยังบ้านน้อยและเรือนใหญ่ เทพประยดาเจ้าที่สิงสถิตอยู่บนต้นไม้ไผ่พฤกษาสาร เทพประยดาเจ้าที่อาศัยอยู่ตามบ้านเรือนไร่นาและโรงนา เทพประยดาเจ้าทั้งหลายเอ๋ย วันนี้ท่านพระอาจารย์ไพโรจน์จันทวังโสขออธิษฐานโน้มทูลเชิญท่านเสด็จลงมาชูช่วยอำนวยและอวยพร ในพิธีการงานไหว้ครูณอารามวัดเทพจันทร์ลอยแห่งนี้ เทพประยดาเจ้าผู้ที่มีความสุขทุกตำบล พระฤาษีมุนีนาถทุกแห่งหน ที่ท่านศักดิ์สิทธิ์ฤทธิรนด้วยตบะเดชา ดูก่อนเทพประยดาเจ้าทั้งปวงจงเกษมสารตามลำดับจงเงียบโตตรับอัลลำเริด ท่านพระอาจารย์ไพโรจน์จันทวังโส ขออัญเชิญทั้งสิบหกชั้นฟ้า เชิญทั้งสิบห้าชั้นแม่พระธรณี เชิญทั้งเจ็ดชั้นบาดาลใหญ่ เชิญทั้งสิบสี่ชั้นบาดาลย่อย เชิญหนึ่งยมโลกเชิญหนึ่งป่าหิมพานต์ เชิญหนึ่งมนุษย์โลกสุดจะเอ่ยพระนามไม่ถ้วนทั่วยมัวช้า ท่านพระอาจารย์ไพโรจน์จันทวังโสขอโน้มใจอัญเชิญทุกพระองค์ จงเสด็จลงมาประทับสู่อาตรบัลลังก์พิธี ที่ได้มีใบสีจัดไว้เป็นที่ต้อนรับที่มีเครื่องสักการะบูชาจัดไว้นู ถวายณพระพาชัย ยังแม่พระธรณีอารามวัดเทพจันทร์ลอยแห่งนี้ ขอบารมีอันศักดิ์สิทธิ์คุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ ขอบารมีพระประธานวัดเทพจันทร์ลอย ขอบารมีหลวงพ่อกองอริเจ้าอาวาสขอบารมีอันศักดิ์สิทธิ์ท่านพระอาจารย์ไพโรจน์จันทวังโส ขอบารมีพระจันทร์ลอย ขอบารมีเทพไทยเทวาครูบาอาจารย์จงเสด็จออกมาประทับรับเครื่องสักการะบูชา และชูช่วยอำนวยอวยพรณการรับบัดนี้ ด้วยเถิด สาธุพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาพุทธังประสิทธิ ธัมมังประสิทธิ สังฆังประสิทธิพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสงฆ์เจ้าเปิดด้วยแม่พระธรณีอารามวัดเทพจันทร์ลอยแห่งนี้ ขอเมตตามหาบารมีทุกพระองค์จงเสด็จ ลงมาชูช่วยมาปกปักมารักษามาคุ้มครองมาป้องกันภัยอันตรายใดๆได้มากล้ำกาย อีกทั้งมหาราชทั้งสี่ท้าวเวสสุวรรณท้าววิรุณหกท้าววิรูปักษ์ท้าวทัตตรสขออัญเชิ นเตรลงมาประจำทั้งสี่ทิศมาประจำทั้งแปดทิศมาประจำทั้งสิบทิศในมณฑลพิธี อย่าให้มีหมู่มารอันตรายใดๆมากล้ำกายสารพัดศัตรู จงวินาศสันติณการระบัดนี้ดิเถิด มาปัดทุกข์มาปัดโศกมาปัดโรคมาปัดภัยเคราะห์วันขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้ตายเคราะห์ปีขอให้หายขอให้มีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒน์มงคลความสมบูรณ์พูนผล ด้วยอายุวันนะสุขภาระปฏิภาณธนสารสมบัติความมั่งมีเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยมีโชคมีลาภขอจงบังเกิดเปิดเป็นมหาบารมีต่อติยาตานุสิทธิ์ของท่านพระอาจารย์ไพโรจน์จันทวังโสณ การระบัดนี้ด้วยเถิด ครับในสำหรับตรงนี้เดี๋ยวเปิดน้ำ นะเปิดน้ำสีเปิดน้ำเปล่านะบัดนี้ นะริอัญเชิญเทพเทวาครูบาอาจารย์มาประทับ นะมา เป็นประธานนะมาอนุโมทนาบุญ นะเพื่อจะได้ต้อนรับครูบาอาจารย์ของท่านพระอาจารย์ไพโรจน์จันทวังโส ที่ได้อัญเชิญมาประทับ นะมารับเครื่องสักการะมารับคำกราบไหว้นะขอพรขอขมักขมากรรมลำดับต่อไปเดี๋ยวตั้งใจถวายเครื่องสังเวยที่หน้าศาลเพียงตา เรียนเชิญทุกท่านตั้งนะโมสามจบโดยพร้อมเพรียงกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอัคคี พะหู บุพพังสกการะ วันทนังพรหมเม พรหมังอินทริยัง อินตะรังเท วานังรุกขเทวา ภึกสะเทวา อาจาริยเทวะ ธรณีคงคานัง สัพพเทวานัง เทวตา อาคันตุกะ สาธุกัง มุนิ ระวะจะนัง นัมมัสสะ การิยะ เทวโสเท ภะวันตุเม สาธุสาธุสาธุอนุโมทา มิ เดี๋ยวต่อไปก็จะได้เข้าสู่พิธีการงานยกครูข้างใน แต่โดยเมตตาธรรมธรรมปริอันศักดิ์สิทธิ์ท่านพระอาจารย์ไพโรจน์ จันทวังโต เดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านเนาะเดี๋ยวเรามาพร้อมกันข้างใน นะเดี๋ยวมาพร้อมกันข้างในนะครับ อภิปูชยามิ เดพุทธังพระอารังบังเกิดเปิดโลกเปิดด้วยนะโมพุทธายะธัมมังพระอารังบังเกิดเปิดโลกเปิดด้วยนะโมพุทธายะสังฆังพระอารังบังเกิดเปิดโลกเปิดด้วยนะโมพุทธายะ เชิญทุกท่านพนมมือ น้อมจิตและใจของเราไปที่โต๊ะเครื่องบวงสรวง บัดนี้จะยะ สังฆังพระอารังบังเกิดเปิดโลกเปิด วันนี้ท่านพระอาจารย์ก็ได้ขึ้นสู่อาสนะสงฆ์ อาทุกท่านกราบพระอาจารย์สามครั้งโดยพร้อมเพรียงกันกราบครูนะ กราบ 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 วันนี้นะท่านเป็นประธาน ในพิธีการงานไหว้ครู บัดนี้จะ ได้เรียนเกียรติเรียนเชิญท่านบัณฑิตวิธีการจุดเทียน นิมนต์พญานาคเชิญท่าน